สิ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการออกทะเลไปทำตามความฝันนั้น ก็คงจะเป็นเรื่องของพลัง เพราะว่าในทะเล ผู้ที่อ่อนแอก็คือผู้ที่แพ้ ซึ่งผู้ที่แพ้ก็จะไม่สามารถทำตามความฝันของพวกเขาได้ พลังจากผลไม้ปีศาจจึงกลายเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้พวกเขาเหล่านั้น มีความแข็งแกร่งที่มากขึ้น และยิ่งผู้ใช้ฝึกฝนขัดเกลาฝีมือ ก็จะทำให้เขานั้นเก่งมากขึ้นมากขึ้นไปอีก วันนี้ผมจึงขอพาทุกท่านมาพบกับ สิบ อันดับผลไม้ปีศาจสายพารามีเซียสุดแกร่ง ถ้าท่านผู้ชมทุกท่านพร้อมแล้ว ก็ไปกันเลย อันดับที่ สิบ ผลโดคุโดคุ เป็นผลไม้ปีศาจสายพารามีเซียที่จะทำให้ผู้ใช้กลายเป็นมนุษย์พิษ ซึ่งสามารถสร้างและควบคุมพิษประเภทต่างๆได้ รวมทั้งทำให้ผู้ใช้มีภูมิต้านทานต่อพิษทุกชนิด พลังนี้ถูกใช้โดยมาเจลแลน ผู้คุมสุดโหดแห่งคุกนรกอิมเพลดาวมาเจลแลนได้แสดงพลังพิษให้พวกเราดูแล้วในช่วงของคุกนรกอิมเพลดาวซึ่งมันก็รุนแรงและร้ายกาจเอามากๆเลย เพราะว่าทางด้านของมาเจลแลนเนี่ยได้เล่นงานลูฟี่ด้วยท่าพิษ และถ้าตอนนั้นมิสเตอร์ทูไม่ได้แบกลูฟี่ไปหาอีวานคอฟ ผมว่าลูฟี่ก็คงไม่รอดเหมือนกัน พลังความร้ายกาจของพิษนั้นเรียกได้ว่ารุนแรงมากๆเลยนะ เพราะว่าขนาดมาเจลแลนเนี่ยยังบอกเลยว่าพิษของเขานั้นถ้าเกิดว่ามันปล่อยออกมาเยอะเกินไป แล้วก็ปล่อยออกมาเข้มข้นเกินไปก็สามารถที่จะทำลายอิมเพลดาวทิ้งได้เลย และอีกอย่างหนึ่งถ้ามาเจลแลนไม่ควบคุมพิษให้ดีๆแล้วก็อาจจะไปโดนพวกผู้คุมกันเองได้เหมือนกัน อันดับที่ เก้า ผลนิคิวนิคิว เป็นผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียที่จะทำให้ผู้ใช้กลายเป็นมนุษย์ปุ่มเนื้อ จะทำให้ผู้ใช้สามารถผลักทุกสิ่งที่สัมผัส และมีอุ้งเท้าปรากฏขึ้นมาบนฝ่ามือ ผู้ใช้ก็คือบาโทโลมิวคุมะ เขามักจะสวมถุงมือเวลาที่ไม่ได้ใช้พลังจากผลนิคิวนิคิว ความสุดยอดของผลปุ่มเนื้อนั้นเริ่มตั้งแต่ตอนทริลเลอร์บาร์กที่คุมะปรากฏตัวมาต่อหน้ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง เขาได้แสดงให้เห็นว่าเขานั้นสามารถบีบอากาศให้เป็นก้อนและใช้โจมตี และการผลักเอาอาการบาดเจ็บและความเหนื่อยล้าออกจากร่างกายของลูฟี่ จากนั้นที่หมู่เกาะชาบอนดี คุมะได้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งเพื่อช่วยเหลือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง โดยการส่งพวกเขาไปยังสถานที่ต่างๆ นี่จึงทำให้พวกเราเห็นว่าพลังจากผลนิคิวนิคิวนั้น สามารถส่งคนไปยังสถานที่ไกลๆได้ด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นพลังที่มีประโยชน์รอบด้านมากๆอีกอันหนึ่งเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีหรือใช้ปุ่มเนื้อบนฝ่ามือในการป้องกัน หรือแม้แต่การเดินทางก็ยังทำได้สุดยอดไปเลย อันดับที่ แปด ผลเพิ่มลดอายุ เป็นผลไม้ปีศาจสายพารามิเซีย ที่จะทำให้ผู้ใช้สามารถเปลี่ยนแปลงอายุของตัวเองและคนอื่นได้ ผู้ใช้ก็คือจิวเวลรี่บอนนี่ เธอจะสามารถเปลี่ยนแปลงอายุของตัวเองให้กลายเป็นเด็กหรือกลายเป็นคนแก่ อีกทั้งเธอยังสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอายุของคนอื่นๆให้กลายเป็นเด็กหรือกลายเป็นคนแก่ได้อีกด้วย สิ่งที่บอนนี่มักจะทำก็คือการไปแตะตัวคนคนนั้นแล้วก็จะทำให้กลายเป็นเด็กไม่ก็คนแก่ ซึ่งมันก็ถือเป็นพลังที่ร้ายกาจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องต่อสู้เลยแค่ไปแตะตัวแล้วให้เป็นเด็กหรือไม่ก็ทำให้กลายเป็นคนแก่แล้วก็จัดการก็แค่นั้น ซึ่งมันก็ทำให้สามารถจัดการได้ง่ายมากๆเลย อันดับที่ เจ็ด ผลโฮบิโฮบิ เป็นผลไม้ปีศาจสายพารามิเซีย ที่จะทำให้ผู้ใช้สามารถเปลี่ยนสิ่งมีชีวิตให้กลายเป็นของเล่น และทำพันธสัญญาเพื่อให้ของเล่นนั้นทำตามคำสั่ง มากไปกว่านั้นก็คือการลบการมีตัวตนอยู่ของคนที่ถูกทำให้กลายเป็นของเล่นจากความทรงจำของผู้อื่นไป ซึ่งผู้ที่กินผลโฮบิโฮบิเข้าไปก็จะกลายเป็นเด็กตลอดกาลเลย พลังนี้ถูกใช้โดยชูกา ซึ่งมันก็ได้แสดงให้พวกเราเห็นในช่วงของเดรสโลซาที่ว่าชูกานั้นดูจะเป็นคนที่น่ากลัวเป็นอย่างมาก เพราะแค่แตะตัวก็สามารถทำให้คนอื่นกลายเป็นของเล่นได้แล้ว ซึ่งของเล่นพวกนั้นก็ต้องทำตามคำสั่งของชูก้าด้วยนะ ไม่ว่าชูก้าจะสั่งอะไรก็ต้องทำตามทุกอย่าง ไม่สามารถขัดขืนได้ วิธีการที่จะทำให้ของเล่นกลับสู่ร่างจริง ก็คือการทำให้ชูก้านั้นช็อกและสลบไป ทั้งนี้ทั้งนั้นความน่ากลัวของพลังจากผลโฮบิโฮบิเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องต่อสู้เก่งเลย แค่คุณไปแตะตัวของศัตรูได้ คุณก็ชนะไปแล้ว เพราะว่าศัตรูคุณจะกลายเป็นของเล่นแล้วก็เชื่อฟังคำสั่งคุณทุกอย่าง พลังนี้มันมีความใกล้เคียงกับการลบตัวตนของคนคนหนึ่งให้หายไปเลยนะ เพราะว่าคนรอบตัวคนรอบข้างเนี่ยเขาก็จะลืมว่าคนคนนั้นเคยมีตัวตนอยู่บนโลกนี้ไป ซึ่งสำหรับผมผมมองว่ามันเป็นอะไรที่เจ็บปวดมากๆสำหรับคนที่ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นของเล่น ถึงแม้ว่าคนที่ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นของเล่นจะยังมีชีวิตและยังมีความคิดอยู่ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรนอกเหนือจากคำสั่งของชูก้าได้เลย อีกทั้งคนรอบข้างหรือว่าคนที่เคยรู้จักเขาก็ได้ลืมเลือนในการมีอยู่และตัวตนของเขาไป เพราะว่าสำหรับบางคนและความตายไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเลย แต่การถูกลืมนั้นเป็นอะไรที่น่ากลัวมากยิ่งกว่า อันดับที่ หก ผลฟูวะฟูวะ เป็นผลไม้ปีศาจสายพารามิเซีย ที่จะทำให้ผู้ใช้สามารถทำให้ตัวเองและสิ่งที่ไม่มีชีวิตลอยได้ ผู้ใช้พลังนี้ก็คือราชสีห์ทองคำชิกิ ชิกินั้นนับได้ว่าเป็นบุคคลในตำนานตั้งแต่ยุคสมัยของโรเจอร์และหนวดขาว ในสมัยนั้นชิกิถือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก เนื่องจากพลังและวีรกรรมที่เขาได้เคยทำมา ความเจ๋งของพลังที่มาจากผลฟูวะฟูวะหลายๆคนอาจจะมองว่าก็แค่ทำให้สิ่งของลอยได้ไม่ใช่หรอ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำให้เกาะเกาะหนึ่งเนี่ยลอยขึ้นมาแล้วก็ไปทุ่มเกาะใส่ใครสักคน คือมันโหดมากเลยนะ และถ้าชิกิไปเจอกับเรือโจรสลัดลำไหนแล้วเขาก็แค่แตะแล้วก็ทำให้เรือลำนั้นเนี่ยลอยขึ้นไปสูงๆเลยสูงแบบสูงมากๆแล้วค่อยปล่อยให้ทิ้งดิ่งลงมาสู่ทะเล เรียบร้อยชนะไปแล้ว พลังที่ทำให้สิ่งของลอยได้อาจจะดูเป็นพลังที่ธรรมดานะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับตัวของชิกิเองด้วยว่าชิกิเนี่ยจะเอาไปปรับประยุกต์ใช้อะไรยังไงบ้าง ซึ่งเขาก็สามารถทำมันออกมาได้ดีมากๆ เพราะว่าเขาเนี่ยได้กลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงจากความเก่งกาจของเขานั่นเอง อันดับที่ ห้า ผลซูชิซูชิ เป็นผลไม้ปีศาจสายพารามิเซีย ที่จะทำให้ผู้ใช้สามารถสร้างและจัดการกับแรงโน้มถ่วงได้ดังใจนึก พลังนี้ถูกใช้โดยฟูจิโทระ เวลาที่ฟูจิโทระต่อสู้กับศัตรูเขาก็มักจะเพิ่มแรงโน้มถ่วงณตรงนั้น เพื่อที่ทำให้ศัตรูเนี่ยก้าวขาไม่ค่อยออกหรือว่าเดินไม่ค่อยได้ หรือถ้าฟูจิโทระเบื่อเบื่อเขาก็แค่ทำการเพิ่มแรงโน้มถ่วงให้มากขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสามารถที่จะดึงดูดอุกกาบาตลงมาโจมตีได้เลย ซึ่งในตอนแรกที่ฟูจิโทระเรียกอุกกาบาตลงมาได้เนี่ยผมก็แบบ what อะไรเนี่ยทำไมมันจะโกงเกินไปหรือเปล่า อันดับที่ สี่ ผลเมโรเมโร เป็นผลไม้ปีศาจสายพารามิเซีย จะทำให้ผู้ใช้สามารถทำให้คนที่หลงรักกลายเป็นหิน พลังนี้ถูกใช้โดยโบอาแฮนค็อก แฮนค็อกนั้นมักจะทำให้คนที่หลงรักเธอหรือว่าชอบเธอมากๆเนี่ยกลายเป็นหิน ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่เหมาะสมกับแฮนค็อกมากๆเลยนะ เพราะแฮนค็อกนั้นเป็นคนที่งดงามที่สุดในโลก จึงไม่แปลกเลยที่ว่าเวลามีใครเห็นแฮนค็อกเนี่ยจะต้องตาเป็นหัวใจไปเลย พลังจากผลเมโรเมโรบวกกับความสามารถในการต่อสู้และความแข็งแกร่งของแฮนค็อกนั้นพอมารวมกันแล้วเนี่ย ก็ทำให้แฮนค็อกนี่แทบจะเรียกได้ว่าไร้เทียมทานกันเลยทีเดียว แต่แฮนค็อกก็แพ้อยู่คนหนึ่งนะครับก็คือแพ้ลูฟี่นั่นเอง เพราะว่าแฮนค็อกเนี่ยหลงรักลูฟี่แบบหัวปักหัวปั๊มเอามากๆ แต่ถ้าเกิดศัตรูนั้นเบี่ยงเบนความสนใจไม่ได้มองแฮนค็อกหรือว่าไม่ได้หลงรักแฮนค็อกเนี่ยก็จะทำให้รอดจากการถูกทำให้กลายเป็นหินไปได้นะ ยกตัวอย่างเช่นในตอนที่โมมอนก้านั้นใช้มีดแทงมือตัวเอง เพื่อที่จะได้เบี่ยงเบนความสนใจจากตัวของแฮนค็อกก็เลยทำให้โมมอนก้านั้นรอดจากการถูกทำให้กลายเป็นหิน อันดับที่ สาม ผลโซลุโซลุเป็นผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียที่จะทำให้ผู้ใช้สามารถจัดการเรื่องต่างๆนานากับวิญญาณได้ พลังนี้ถูกใช้โดยชาลอตลินหลิน หรือที่ใครหลายๆคนรู้จักกันดีในชื่อบิ้กมัม บิ้กมัมสามารถที่จะช่วงชิงอายุขัยของผู้คนมาได้ ถ้าหากคนพวกนั้นกลัวเธอ แล้วบิ้กมัมก็จะนำอายุขัยเหล่านั้นมาใส่ในสิ่งไม่มีชีวิต แล้วทำให้กลายเป็นโฮมี่ ซึ่งพวกโฮมี่ก็จะมีความแข็งแกร่งที่แตกต่างกันออกไป เวลาที่บิ้กมัมต่อสู้กับศัตรู เธอจะมีความน่ากลัวเป็นอย่างมาก จึงไม่แปลกเลยที่เธอจะสามารถแย่งชิงอายุขัยหรือจัดการกับวิญญาณของพวกศัตรูได้ เพราะว่าในตอนที่บิ้กมัมนั้นโกรธจัด ตัวของเธอนั้นจะมีความที่น่ากลัวเป็นอย่างมาก ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็รู้สึกว่ากลัวเหมือนกันนะครับ อันดับที่ สอง ผลโอเปโอเป เป็นผลไม้ปีศาจสายพารามิเซีย ที่จะทำให้ผู้ใช้ สามารถสร้างพื้นที่ทรงกลมขึ้นมา สามารถจัดการกับสิ่งต่างๆ ได้ตามใจนึก รวมถึงการผ่าตัดด้วย พลังนี้ถูกใช้โดยทราฟาก้าดีวอเตอร์ลอลอได้ใช้พลังจากผลโอเปโอเปในการช่วยเหลือชีวิตของใครมาหลายคน และเขาก็ได้ใช้พลังนี้ในการจัดการกับศัตรูที่ขวางทางเขาเหมือนกัน อีกทั้งพลังจากผลโอเปโอเปยังสามารถทำให้คนคนหนึ่งนั้นกลายเป็นอมตะได้ แต่มันก็ต้องแลกด้วยชีวิตของผู้ใช้พลังจากผลโอเปโอเปอันดับที่หนึ่งผลกุระกุระเป็นผลไม้ปีศาจสายพารามิเซีย ที่จะทำให้ผู้ใช้สามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนที่รุนแรงขึ้นมาได้ พลังนี้ถูกใช้โดยเอ็ดเวิร์ดนิวเกต จากนั้นมันได้ถูกแย่งชิงไปโดยมาเชลดีทีชพลังทำลายที่เกิดจากผลสั่นสะเทือน เรียกว่ายืนหนึ่งในหมู่พลังจากผลไม้ปีศาจเลยก็ว่าได้ เพราะว่าพลังผลสั่นสะเทือนนั้น มีความสามารถในการทำลายโลกใบนี้ ประมาณว่าหนวดดำในตอนนี้สามารถทุบโลกให้แตกเป็นสองเสียงได้ดังใจนึก แต่ก็คงไม่ทำเพราะว่าถ้าโลกนี้แตกไปหนวดดำก็คงจะไม่มีที่อยู่เหมือนกัน เป็นยังไงกันบ้างครับกับพลังจากผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียสุดแกร่ง ถ้าท่านผู้ชมคิดว่ายังมีพลังจากผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียอันไหนอีก ที่มันแกร่งๆเลยแต่ว่ามันดันไม่ติดอันดับเนี่ย ก็สามารถที่จะคอมเมนต์พร้อมคำอธิบายกันมาได้นะครับว่าเฮ้ยพลังนี้มันแกร่งยังไง พลังนี้มันน่าสนใจยังไง และผมจะไปตามอ่านอย่างแน่นอน ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe และสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้อีกเช่นเคยสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะดูวิดีโออื่นๆ ก็กดเข้าไปที่ playlist ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่วันหน้า วันนี้ สวัสดีครับ